กำแพงกันดิน เดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดทีละแถบกันนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ฝั่งที่ติดนา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางทิศเหนือ ของตัวที่ดินนะครับ ซึ่งติดคูนาแล้วก็ติดนาดินค่อนข้างแฉะ นะ ตัวนี้จะใช้เป็นเสาเข็มขนาด 18 เซนติเมตรนะครับ เข็ม I18 ความลึกอยู่ที่ 6 เมตร ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ 6 เมตร โดยตอกลึกจากระดับดินเดิมไปโดยประมาณ3เมตร40นะครับ ระดับคานสีส้มเนี่ยจะเป็นคานนั่งดิน นะ คานจะนั่งดินเดิมตัวนี้ ซึ่งเสาเข็มจะลึกตรงท้อง ดินท้องคานไปเนี่ยอยู่ที่3เมตร40นะแล้วก็ ระยะห่างของเสาเข็มในส่วนของ กันดินเนี้ยจะห่างอยู่ที่ 2 เมตรเนี่ยแผ่นพื้นก็จะยาวแผ่นละ 2 เมตร 2 เมตร ตัวเนี้ย ก็คือจะยาวตามที่ไปทั้งหมดเลย โดยฝั่งทิศเหนือเนี่ยนะครับ ก็คือจะกันดินอยู่ที่เมตร10เซนแล้วก็จะขึ้นมาอยู่ที่เมตร50นะครับแล้วก็จะมีสเตย์อยู่ที่ต้นเว้นต้น โดยที่สเตย์ก็จะลึก เสาเข็มอยู่ที่3 เมตร ตัวนี้จะเป็นเข็ม 3 เมตรนะ ก็คือลึกลงดินเดิมไปประมาณ2เมตร50แล้วโผล่ขึ้นมา50แล้วมีการแคปหัวเข็ม แล้วก็ดึงสเตย์คานสีเขียวเนี่ยเข้าไปที่คานตัวนี้คานสีชมพู นะครับ ซึ่ง กำแพงกันดินฝั่งทิศเหนือ นะครับจะมีสเตย์ระยะแอดคานอยู่ที่ 2 เมตรนะครับแผ่นพื้นก็จะอยู่ตามนี้ระดับเมื่อถมดินแล้วจะมีความสูงอยู่ที่เมตร50โดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่เมตร50โดยประมาณ นะครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเหมือนกับฝั่งทิศเหนือทุกประการเลยแต่เพียงแต่ว่าไม่มีสเตย์ซึ่งตรงเนี้ย ตอกลึกไปมากกว่าความสูงที่ขึ้นมา รับประกันความแน่นและ I18 ด้วยแล้วก็ช่องไฟตรงเนี้ย2 เมตรแล้วก็จะมีคาน2ชั้นแบบนี้นะครับกันดิน ไม่มีทรุดแน่นอนตัวนี้นะ แล้วก็ ส่วนติดถนนคอนกรีตฝั่งทิศใต้ตัวนี้ ก็จะต้องถมดินให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะมาเทคานตัวนี้ได้เพราะว่า เราก็ safe ในเรื่องของกำแพงกันดินไปในตัวเราก็ถมดินมาชนกับไอตัวถนนคอนกรีตเลยแต่ตัวเนี้ย จะเป็นกำแพงรั้วไม่ได้รับโมเมนต์กันดินอะไรมากตรงนี้จะใช้เสาเข็มที่ความยาว5 เมตรนะครับเสาเข็มตรงนี้จะยาว5 เมตรโดยลึกลงดินระดับเส้นสีดำตรงนี้คือระดับดินเดิมนะ ก็คือลึกลงดินไปอยู่ที่2เมตร40นะครับ โดยประมาณนะ2เมตร40โดยประมาณแล้วก็เมื่อถมดินแล้ว นับดินถมไปด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เมตรหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ ที่ประมาณ3เมตรกว่าๆเมื่อลงดินไปนะตัวนี้ นะครับ แล้วก็ช่องไฟ ระยะแอดของเสาถึงเสาเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร50อันนี้คือรั้วนะ ไอตัวเนี้ยรั้วมันจะอยู่ประมาณเมตร40 4แผ่น นะเมตร38เมตร40แผ่นละ35เซนเนี่ยหรือถ้าไม่ชอบต่ำไปก็เพิ่มอีกแผ่นหนึ่ง นะครับก็จะอยู่ความสูงอยู่ประมาณสักเมตร80อยู่ประมาณเมตร80นะครับ ส่วนฝั่ง ทิศตะวันออกก็เหมือนกับทิศใต้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> เข็ม5เมตร นะครับลงดินอยู่ที่ประมาณ2เมตร50รวมดินถมอีกเมตรหนึ่งเนี่ยเป็น3เมตร50ที่ลงดินไปนะครับ อันนี้ก็แน่นไม่ห่วงมีคานล่างนะครับมีคานล่างตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีเว้นทางเข้าไว้2ช่องรั้วก็คืออยู่ที่ประมาณ7เมตร46 7.46 เมตรนะครับ7เมตรครึ่งโดยประมาณ งานรั้วก็ประมาณนี้นะครับดีเทลรั้วประมาณนี้